สวัสดีครับ อยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผมวันนี้มาเจอพี่กอล์ฟในสภาพที่เรียกว่าเพิ่งตื่นนอนเลยก็ว่าได้นะและคือพี่กอล์ฟนะครับต้องรีบตื่นแต่เช้านะครับเพราะว่าต้องไปดูแลคนป่วยครับแล้วคนป่วยที่พี่กอล์ฟพูดถึงก็ไม่ใช่อื่นไกลเลยนะนั่นคือน้องไลาลาของเราเองครับโอ้ลงมาถึงก็ไอเลยนะครับเนี่ย เป็นไงอ้วน ดีขึ้นไหมนี่ครับเมื่อคืนนะครับได้ทำการเอาเสื้อมาให้น้องไลาลาใส่ด้วยนะครับเพราะเสื้อประจำของน้องไลาลาไม่รู้หายไปไหนนะครับก็เลยต้องเอาเสื้อที่พี่ก๊อฟไม่ได้ใส่แล้วนะครับมาใส่ให้แทนก็เลยหลวมๆหน่อยนะฮะ อ้วน หนูเป็นไงบ้างอ้วน แล้วอาการป่วยของน้องไลาลาในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเป็นอาการของโรคหลอดลมอักเสบครับซึ่งรุนแรงมากๆเลยนะครับแล้วทางหมอที่รักษาเนี่ยก็บอกว่าถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่พาน้องไลาลามาเร็วเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานกว่านี้นะครับเชื้อโรคเนี่ยก็จะลงปอดครับแล้วถ้าลงปอดเนี่ยคือรักษายากมากเลยครับพอพี่ก๊อฟได้ยินก็ถือว่าตกใจเหมือนกันนะฮะและสาเหตุของอาการป่วยนะครับก็มาจากที่น้องไลาลาครับไปวิ่งเล่นตากฝนกับน้องโป้ครับคือแอบไปวิ่งเล่นตอนที่ฝนตกนะฮะโดยที่พี่ก๊อฟไม่รู้นะครับนี่ตอนนี้นะครับน้องไลาลานะครับก็เลยมานั่งหน้าหงอยครับเป็นไก่เหงาอยู่ในบ้านนะครับคือต้องแยกออกจากโป้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะติดโป้ได้นะครับและภารกิจอย่างแรกเลยนะครับที่พี่ก๊อฟจะทำกับน้องไลาลาครับนั่นก็คือการเช็ดหน้าเช็ดตาเขานะครับหลังจากที่เขาตื่นนะครับก่อนที่เราจะมาป้อนอาหารแล้วก็ป้อนยาให้เขานะครับเงยหน้าขึ้นหน่อยอ้วนเช็ดตาก่อนขี้ตาเนี่ยไหมหนูมีขี้ตาด้วยนะอ้วนนี่สวยแล้วโอ้ หงอยมากเลยนะครับดูไม่กระดิกระด้าเหมือนก่อนหน้านี้เลยนะโอเคหลังจากที่เช็ดหน้าเช็ดตาน้องไลาลาเรียบร้อยนะครับก็มาถึงเวลาป้อนอาหารนะครับแล้วอาหารที่เราจะให้กินวันนี้นะครับนั่นก็คือลูกชิ้นครับผมนี่พี่ก๊อฟได้ทำการเอามาแช่น้ำนะฮะละลายน้ำแข็งนะครับนี่ครับคือเรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะก็น่าจะกินได้แล้วนะครับคือปกติเนี่ยจะให้กินหัวอาหารนะฮะผสมกับสิ่งต่างๆนะที่มายั่วยวนความหิวเขานะครับแต่พอป่วยมาเนี่ยไม่ยอมกินหัวอาหารนะครับให้อะไรก็ไม่กินนะฮะแต่ปรากฏว่ากินลูกชิ้นนะครับซึ่งมันก็เป็นลูกชิ้นนะที่พี่กอล์ฟซื้อมาสต็อกไว้ในตู้เย็นที่บ้านพี่กอล์ฟเองนะแต่ไม่เป็นไรสำหรับตอนนี้นะครับให้น้องลากินก่อนพี่กอล์ฟกินอะไรก็ได้เพื่อที่เขาจะได้กินยาต่อหลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จนะฮะแล้วยาของน้องไลาลาครับนี่มี2เม็ดเลยนะครับคือถ้าเป็นห่อแรกนี่เม็ดเล็กๆนะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ดูห่อที่2ดิเพื่อนๆโอ้โหคือเรียกได้ว่าเม็ดใหญ่เริ่มเทิมเลยนะใหญ่กว่านิ้วโป้งพี่กอล์ฟอีกนะครับเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองมา test กับลูกชิ้นลูกนี้ก่อนนะฮะนี่ก่อนที่จะให้เขากินก็ต้องบีบด้วยนะครับเป็นอันเล็กๆนะฮะนี่ลูกชิ้นเลยละโอ้กินเลยนะครับโอ้ดูครับตาวาวมากนะครับรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่ะ อ้าว โอ้กินอย่างรวดเร็วเลยอ่ะโอ้รู้สึกว่าได้ผลนะครับลูกชิ้นที่พี่ก๊อฟเอามาเนี่ยครับโอ้เห็นลูกชิ้นฮะตาวาวนะครับโอ้รีบคว้าเลย โอเคครับหลังจากที่ป้อนอาหารอยู่พักหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าลูกชิ้นของเรานะครับสามารถทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับเวลากินใหญ่เลยนะจนตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟเห็นว่าน่าจะถึงเวลาครับที่เป็นเวลาช่วงสำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือการป้อนยาครับเดี๋ยวเราจะเอายานะผมยัดใส่ลูกชิ้นนะฮะแล้วก็ให้น้องไลาลากินนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องไลาลาเนี่ยมีเซนส์ที่ดีมากครับคือมีอะไรแปลกปลอมในอาหารนิดนึงนี่คือคายออกเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้สำเร็จหรือเปล่ามาดูกัน
A few minutes later.
โอเคครับอันดับแรกนะเอาของง่ายๆก่อนนะครับนั่นก็คือเม็ดเล็กนะฮะ <laughs> มาดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่านี่ครับยัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะมาดูกันไลลากินลูกชิ้นเพิ่ม เฮ้ยกลืนแล้วเหรอเฮ้ยกลืนไปแล้วนะครับโอ้เมื่อกี้นะครับกลืนไปเลยนะครับโอ้เม็ดแรกครับสำเร็จนะครับกลืนก็ไปเลยนะฮะไม่มีการคายหรือรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติเลยนะเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะมางั้นตอนนี้ครับเรามาดูของยากกันนะครับผมก็คือเม็ดใหญ่นะฮะมาดูนะว่าจะสามารถทำได้เหมือนเมื่อกี้ป่ะนะนี่ครับเม็ดใหญ่ที่ก๊อฟกังวลมากเลยนะฮะเดี๋ยวแกะมาดูก่อนนะว่าข้างในเป็นไงโอ้โหดูสิเม็ดใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยคือแม้แต่ให้เรากลืนเองนะเรายังกลืนยากเลยอะเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนโอเคครับนี่คือลูกชิ้นแบ่งครึ่งนะฮะแล้วก็ยาที่แบ่งครึ่งเหมือนกันนะครับนี่นะฮะถ้าเราใส่ทีละครึ่งเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมทำเรื่องผิดกฎหมายเลยครับมียัดไส้ด้วยนะครับเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้นะครับลูกชิ้นยัดไส้ของเรานะฮะเสร็จแล้วนะครับเฮ้ยนี่เนียนกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังเห็นยาอยู่นิดนึงนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะมาดูกันไปละลูกชิ้นอ่ะเอาเลย เฮ้ยกลืนแล้วเหรอโอ้ โหสำเร็จครับเพื่อนๆไม่น่าเชื่อนะครับว่ากลืนลงไปเลยนะฮะโดยที่ไม่มีปฏิกิริยารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติเลยนะอุ้ยสุดยอดอ่ะโอเคครับงั้นเม็ดที่2นะฮะก็ยัดไปเลยก็ได้กับลูกเดิมนี่แหละไปละลูกชิ้น เฮ้ย <laughs> โอ้เก่งจังเลยโอ้สำเร็จครับเพื่อนๆน้องไลลากินยาหมดแล้วครับโอ้ยรู้สึกว่าโอ้โหมันง่ายดายเหลือเกินนะครับง่ายดายกว่าที่คิดตั้งเยอะเนี่ยโอ้ยหนูเก่งมากเลยนะอ้วนเก่งมากเลย อ่ะโอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจกับน้องไลลานะครับโอ้โหโล่งใจเลยนะฮะแล้วพี่ก๊อฟคิดว่าก็น่าจะมีเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะครับสงสัยว่าน้องแม่โป้ล่ะเป็นไงบ้างและตอนนี้อยู่ตรงไหนนะฮะไปเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะพาไปดูกันครับจริงๆก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องแม่โป้เนี่ยจริงๆแล้วมีบ้านนะคือพี่ก๊อฟได้ทำบ้านน้องแม่โป้คือเป็นส่วนตัวของเขาเลยนะแต่ณตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าฝนตกนะครับอย่างที่บอกนะครับบ้านที่น้องแม่โป้อาศัยอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เขาป่วยนะครับหรือไม่สบายได้จากอากาศชื้นนั่นเองนะครับพี่ก๊อฟก็เลยทำที่ให้น้องแม่โป้นะครับอาศัยอยู่ชั่วคราวก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนฝนนะครับหรือโดนละอองของฝนนะอาจจะทำให้เขาไม่สบายได้นะครับและที่ที่พี่ก๊อฟพูดถึงนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมนี่ตอนนี้นะครับน้องแม่โป้อยู่ในกรงนะครับเป็นไงโป้ นอนสบายไหมเมื่อคืนอยู่สบายไหม เหงาเหรอ คิดถึงไลลาเหรอยังเจอไม่ได้นะไลลาไม่สบายเดี๋ยวติดไข้กันโอเคไหมโอเคและอาหารของโป้นะครับก็เป็นอาหารเม็ดปกตินะฮะแล้วก็จะมีแถมขนมให้อีก2อันนะครับแต่ว่าต้องหักก่อนนะฮะเพราะถ้าให้ไปทั้งชิ้นเลยเนี่ยอาจจะติดคอได้นะครับโอเคเรียบร้อยครับอาหารของน้องโป้นะฮะ นี่หลังจากที่เห็นอาหารนะกินใหญ่เลยนะครับ ชอบเหลือเกินครับโดยเฉพาะขนมของน้องหมานะฮะอยู่ในนี้ก่อนนะโป้นะ ตัวทนไปก่อนนะเดี๋ยวครบ7วันแล้วค่อยออกมาโอเคไหมแล้วก็ลืมบอกอีกหนึ่งสาเหตุนะฮะที่พี่ก๊อฟให้น้องโป้อยู่ในกรงนี้นะครับเป็นเพราะว่าเมื่อวานนะครับน้องโป้ได้เพิ่งฉีดวัคซีนมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือห้ามโดนน้ำถึง7วันนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะป้องกันไม่ให้น้องโป้โดนน้ำนะนั่นก็คือให้อยู่ในกรงนะครับจะได้ปลอดภัยนะจากการโดนน้ำนะฮะแล้วก็อยู่ห่างไกลจากน้องไลลาด้วยนะตอนนี้นะครับผมแล้วถ้าพูดถึงบ้านของน้องโป้จริงๆนะครับคือจริงๆอ่ะน้องโป้กับน้องไลลาเนี่ยก็มีบ้านของตัวเองนะซึ่งพี่กอล์ฟได้สร้างเป็นเรือนหอให้เลยนะครับไปเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะพาไปดูนะว่าหน้าตาเป็นไง นี่ครับนี่คือบ้านของน้องไลลาและน้องโป้นะครับนี่ครับเข้ามานะครับก็จะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศสนามหญ้าสวยงามนะครับและนี่ครับนี่คือภายในของบ้านนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะนี่ตรงนี้เป็นรอยที่น้องโป้กัดหญ้านะครับเนี่ยรูเป็นรูโบเลยนะแล้วก็ภายในนะครับก็จะมีน้องไก่นะฮะมีปลาฉลาม แล้วก็มีจระเข้อีกหนึ่งตัว <laughs> ซึ่งเป็นของเล่นที่น้องโป้ชอบมากนะครับนี่แล้วส่วนของหลังคาครับนี่แล้วก็มีหลังคากันฝนให้นะครับแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์หนึ่งดวงด้วยนะตอนคืนแต่ถ้าพูดถึงแล้วครับหลังคาเนี่ยก็เป็นหลังคาที่พี่ก๊อฟทำชั่วคราวก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีน้ำฝนนะซึมมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งถ้าอยู่ภายในตัวบ้านนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคือจะสามารถกันฝนได้นะครับนี่พี่ก๊อฟเอาพลาสติกนะครับมาลองอีกชั้นหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับแต่โดยมากแล้วครับน้องโป้กับน้องไลลานะครับชอบออกมาวิ่งเล่นนะครับแล้วก็มานอนเล่นข้างนอกนะครับซึ่งเป็นสนามหญ้านะครับก็เลยอาจจะทำให้โดนน้ำฝนนะฮะแล้วก็ไม่สบายได้นั่นเองครับพี่ก๊อฟก็เลยเอาแยกนะครับไปอยู่อีกทางหนึ่งนะครับชั่วคราวก่อนนะครับผมนี่ครับบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะสวยงามนะครับแล้วแถมมีเสียงน้ำตกนะครับเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับนี่เรือนหอน้องไลลาและน้องโป้โอเคครับก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจในการดูแลน้องไลลาและก็น้องพวกของพี่กอล์ฟในวันนี้นะครับและนี่นั่นเองนะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถไปที่หมู่บ้านต้นไม้ได้นะครับผมต้องรอให้น้องๆนะฮะหายดีก่อนนะครับผมพี่กอล์ฟถึงจะได้กลับไปที่หมู่บ้านต้นไม้ครั้งหนึ่งนะฮะและสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะที่อยากจะติดตามเกี่ยวซีรีส์ของหมู่บ้านต้นไม้ต่อนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะพี่กอล์ฟได้ทำการสต็อกคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะตัดต่อเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะรีบลงให้เพื่อนๆน้องได้ดูกันนะครับ ตาละห้อยเลย นอนนะนอนพักผ่อนนะนอนพักผ่อนก่อนนะอ้วนนะ โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่กอล์ฟด้วยนะครับผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผม